ดำดิ่งลงสู่ก้นทะเล
บายบายขอให้โชคดี
ผมว่าโชคเลือดมากกว่า
ทำไมดีก็โชคเลือดอะถูกแล้ว
เมืองใหญ่ข้างหลังหนึ่งตี วงไป ซ้ายบน
ไม่มีใครตามเรามา
ไม่เห็นนะ ผมไปลงที่มาร์ค
ลงนี่แหละเดี๋ยวหาจักรยานตามไป
มีเหรอ
มี
อาจจะมีรถก็ได้นะ
มันต้องมีบ้านสักหลังที่มีจักรยานอยู่โดยเฉพาะไอ้โดมสามสี่อันเนี่ย
<laughs>
นั่นไงได้ละจักรยาน
มีจริงด้วย
ไอเดียอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
หลังไหนวะ
สักหลังหนึ่งแหละ ไม่ปั่นจักรยานมารับผมเหรอ
ใช่
ซ้อนไปได้ปะล่ะ
นี่
อะไรเอ่ย โอ้โห ถ้าวิกเตอร์ผมได้แล้ว
ไอ้นี่นี่นี่
<laughs> ไหนไหนไหนดูดิ
แน่แน่แน่
<laughs>
ไงล่ะ
จะสู้เคนได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เห็น
อะไรวะ
เห็นแววก็รุ่งริ่งแล้วเนี่ย ไม่ใช่รุ่งโรจน์ด้วยนะ
ล่วงแบบคลุกคลิกอะ
เป็น double วิกเตอร์ต้องแบกกระสุนไปกี่หมื่นนัดวะนั่น กระเป๋าเต็มว่ะ เคลียร์พื้นที่ในเป๋าหน่อย
ใช่
เผาทุ่งข้าวสาลีเลย แล้วก็พีแซดไปอีกลูกนึง โอเค แล้วก็ควันไปอีกลูกนึง นี่รวมกันอยู่ในที่เดียวกัน เป็นสุดยอดคอมโบ ผมต้องเก็บจักรยานด้วยไหมเนี่ย
ไม่สิ
ทำไมอ่ะ กางจักรยานกัน
พร้อมละไป
จักรยาน
นู่นของกูจอดอยู่หน้าบ้าน
ของผมจอดอยู่ตรงนี้กินยากัน ปล่อยมือกินน้ำโชว์เลยโอ้โหมุ่งหน้าสู่วงต่อไป
ใช่
แย่ว่ะพี่
ทำไม
น้ำ
วงต้องข้ามน้ำเหรอปั่นไปเลย
ใช่ มีรถอยู่หน้าสะพาน
เป็นไรล่ะ
จะปั่นเหรอ
ใช่
ได้ปั่นก็ปั่นไปดักสะพานเลยดีไหมไหนๆก็ปั่นมาละ
นั่นน่ะมีรถอยู่ข้างหน้าน่ะเพิ่งขับออกไปจากบ้านนั่นเอง
นั่นนะ
อืม
มีเสียงปืนทอนมาละ
อ่า
ไม่โดนหรอกนะ
ไหม ไหม
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อ้าว ยิงกูเหรอ
มันยิงผมไม่โดนมันต้องยิงพี่แทนนะดิถูกแล้วแหละ แล้วก็เลี้ยวขวา เอายังเห็นอีกอ่ะยังเห็นอีกขึ้นต่อไป โอ้ยเฉียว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 ไม่โดน
นี่กูก็หลบ
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
<laughs>
แล้วก็เลี้ยว เข้าวง วงเป็นไงบ้าง วงต้องข้ามอีกสะพานหนึ่ง แย่ว่ะ
เฮ้ยน้ำตื้น
ไม่ตื้นพี่ สะพานขวาดีกว่ามั้งสะพานขวาดีกว่า อย่างน้อยมันอยู่ในวงเลย
สะพานควาย
ใช่สะพานควายไปทำไมอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยสะพานขาดแล้วเนี่ยขวามือเนี่ยดูดิ
ผมอยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ไอสะพานที่มันดักเราเมื่อกี้
อ่า
ที่มันเปาะแปะเปาะแปะใส่เราอยู่อะ เอ๊ะหรือสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่
อุ้ยเดียมีรถไปอะ
เห็นแล้ว ดักไหม
ไม่ดักหรอกมันไม่เห็นแล้วหรอก
ไม่เห็นเรามันเห็นผม
สองคันมันไปไล่กันอยู่ข้างหน้านั้นสองคัน
พวกเดียวกันหรือเปล่า
ยังไงก็ไว้ใจได้อย่างหนึ่งอะ น้ำมันไม่หมด
ว่า มันจะเมื่อยนิ้วก่อนนะดิ
มึงก็อย่ากดย้ำสิ
มันช้าไม่กดย้ำ
ไปไหนนี่
หาที่แอบ ปั่นชมเขื่อนพี่
ไปหา เฮ้ยปั่นชมเขื่อน
ประภาคารนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอก
อะไรวะอ้าวหมดที่ให้ชมเขื่อนละ
ได้ เอ้าเกีย
วงหนีแล้วด้วย มีบ้านแห่งความตายบนเขาอ่ะ
อีกแล้ว
ใช่ เข้าไปนี่คือตายแน่ๆ แต่เราจะไม่เข้าเราจะอยู่ข้างๆบ้านแห่งความตาย ไปดูคนที่จะมาตายแถวนี้
เออ อืม
มีบ้านแห่งความตายอยู่ข้างล่างเราเนี่ยอยู่แถวหินนี่แหละปลอดภัยแล้วพี่ <laughs> มาเก่งจักรยาน มาเล่น PUBG
ไม่ต้องหวังให้กูยิงระยะไกลนะ
<laughs> คูณหกใส่ วี เอส อ่ะ
ใช่
ใส่ไอ้นี่ใส่วิกเตอร์ บ้านแห่งความตายมีรถเข้าละ นี่ถ้ามี ซี โฟร์ นะ
สวยอะไร
เข้าปุ๊บโยน ซี โฟร์ แล้วเพ่นออก มอไซค์ร้อยยี่สิบ อ้อมอยู่ข้างล่างละ มอไซค์จอดทาง เอ็น อี ข้างล่างเรา
รถรถโดนตอดอยู่ โอ้โหข้างบนเลย
ใช่
โอ้ แม่งปะทะอยู่ข้างบนเลยอื้อหือ
ผมเราไว้ ดีไม่ขึ้นไป โอ้ยมีกระสุนแลบมาทางนี้ด้วย
โอ้โห
ถ้ามันเหลือคนเดียวแล้วเก็บได้เก็บนะพี่นะ นี่มอไซค์หายไปไหนแล้วเมื่อกี้มันมาจอดอยู่ข้างหลังเราอะ
ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่คนเดียว วงเปลี่ยนแล้วเดีย
ใช่ เอาไงดี ไอตีไอ เอ็น ไอเอ็นเอนี่มัน ยิงไปหลายคนแล้วนี่วะ เอาไงดี เฮ้ย เจอแล้วมอไซค์ออกแล้วนะ
โดนเอ
คน
ดับเบิลยู เลย
คนขับมอไซค์ออกแล้วนะ อ่ะ ไอ เอ็น เอ โดนซอยร่วงซะแล้ว
โอ้โหมันยังไป มันยังไปดึงเพื่อนมันได้อีก
ใช่ เจออยู่ขวา หลังต้นไม้ต้นใหญ่ซ้ายมือนะ แล้วก็อยู่ข้างหน้า
อ่ะกำลังวิ่งขึ้นกำลังวิ่งขึ้น
โดนละ ฮิว โอ้ยวงแรงด้วย ฮิวก็ไม่ได้ ไปหามันเลยละกัน หินข้างบนระวังด้วย นั่นไงขวา เรียบร้อยล่วง
ไอ้เหี้ย
แค่เข้าวงก็เหนื่อยแล้ว
เออ